มาไหนเนี่ย ดูสิเนี่ย ไอ้ความที่โกรธ วิ่งมาไม่มองหน้ามองหลังหลงมาที่ไหนก็ไม่รู้
มึงพากูวิ่งมาที่ไหนเนี่ย
มีอะไรติดตัวมาเต็มเลย
เขาจะคิดว่ากูไอ้ปล่อยพวกคนกู้ป่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กระดอกเต็มตัวเลย ผมก็เก่าจัง
เฮ้ย กูว่าต้องเป็นอุทยานหลวงแน่ๆเฮ้ยแล้วที่นี่แผ่นดินของใครเนี่ย
ที่นี่
ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ครับ มาแล้วครับทั้งสองผ่านมาทางด้านนี้
เฮ้ย
หญิงบอกว่าหญิงอารมณ์ไม่ดียังไงล่ะ
เอาแล้ว
โอ้องค์หญิง
สงสารเจ้าพี่สุริยันจังเลยช่วยอะไรเจ้าพี่ไม่ได้เลยสักอย่าง
โอ้ย องค์หญิงอย่าคิดมากเลยนะเพคะเอางี้ดีกว่าเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันเก็บดอกไม้ถวายองค์หญิงดีกว่าเพคะ
โอ้ มันไม่ไปเลยวะ เร็วเร็ว
ก็ได้แต่เก็บดอกสวยๆนะหญิงจะได้อารมณ์ดีขึ้น
ได้เลยเพคะองค์หญิงต้นนู้นเลยเพคะหม่อมฉันเก็บ
จ้า
อยู่เฉย
ดอกนี้องค์หญิง
ดอกสวยๆนะ
งามไส้
หลบ
โอ
เลย
ไว้ก่อน้
ย นี่เพคะดอกนี้เพคะสวยมากเลยเพคะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
กูรู้เลยว่าหนังไก่ทำมาจากอะไร
โอ้โห
อะไรจะไกล
องค์หญิงเพคะ
ไม่ใช่ยังไง
ดอกนี้ก่อนเลยเพคะ
นี่ดอกไม้พันไหน
พระก็ ปิ๊กกับน้ำเพชรรับรางวัลนี้เลย
ไม่ต้องบอกมันก็ได้ยินแล้วตะป๊อก
มึงก็เชื่อพ่อดิมึงเนี่ยชอบเถียงพ่อเถียงแม่
ปิ๊กรางวัลไปก่อนน้ำเพชรนะครับนี่ครับ อย่าลืมครับคืนวันพรุ่งนี้ครับวัดพระนอนนะครับ
นอนไหนอะ
นอนบ้านใครบ้านมัน อย่าลืมวันที่5ครับนี่ครับหลังวัดคันหารครับพี่น้อง พบกันทุกปีนะครับ โรจนะ คืนวันที่6ก็วัดสว่างอารมณ์หรือวัดดอนประดู่ท่าเรือนะครับ และก็คืนวันที่7นะครับหัวหาดครับก่อนถึงบ้านก็หาดครับ เพราะว่าเขาถูกหวยวันที่1เลยหาดสอนรามน้ำเพชร
ไหนดูซิ
มีดอกนี้ไหมคะ
นี่ดอกไม้พันอะไรเนี่ย
องค์หญิง
พันหมวกเหรอ ไหนมีอีกหรือเปล่ามีแค่ดอกเดียว
มีไหมคะองค์หญิง เดี๋ยวผมจะเก็บให้ไหมคะองค์หญิง
จ้า
ดอกนี้ดีกว่าไหมคะโอ้ยองค์หญิงดอกนี้ไหมคะดอกนี้ไหมคะองค์หญิงนี่ดอกนี้เลยนะไหมคะองค์หญิงคือหม่อมฉันตั้งใจปลูกมาไหมคะต้นนี้แบบดอกสวยมากเลยไหมคะเดี๋ยวผมจะเก็บให้ไหมคะ
โอ้โห
อยู่เฉยอยู่เฉย
ผ้าเยอะเหมือนกันนะ
โอ๊ยองค์หญิงองค์หญิงองค์หญิงนะคะ หนอนพวกกัดไหมคะเนี่ยตัวเนี้ยเลยไหมคะ
รู้ดีซะด้วยนะหนอนบุ้ง
มีหนอนเหรอ
กูไม่ถึงกับหนอนบุ้งหรอก
มึงอะไรอ่ะ
ดักแด้ก็พอแล้ว ใครจะเอาอะไรมาก
องค์หญิงเอาไว้ไหมคะดอกนี้นะคะดอกนี้นะคะ
สกปรก
องค์หญิงดอกนี้เลย
กูปวดหัวจริง
ไหนดูซิ
นะคะ
สวยจังเลยถ้าอย่างนั้นนะเก็บเยอะๆเลยนะหญิงจะได้ร้อยพวงมาลัยให้กับเสด็จแม่นะ
ๆเฮ้ย วะ สวยด้วย
ไม่เข้าหญิงเดี๋ยวผมฉันโรยให้เลยค่ะ
จ้ะ จ้ะถ้าอย่างนั้นรีบกลับดีกว่าหญิง
ไม่เดินระวังมง
ความต
ใจครับ
หมดแล้ว
เฮ้ย แดกกูแม่งเลยกูอะ เฮ้ยทำอะไรเพื่อน
ดูดพริกดูดพริกโอ้ดูดพริก หรือของร่างที่เสทลา ให้กูดูดผิดนิ้วอ่ะไปดูดนิ้วเล็บขบเขาเลย โอ้โห
เจ็บเลย
บอกแล้วอย่าเดินตามหัวมากเป็นเล็บขบเลย
ดีดีดีผัวมึง
ประคองร่าง ที่เสทลา ที่เห็นต่อหน้า ของเรา
จะตายไหมเนี่ย
จึงเข้า ประชิดคิดช่วยเขา
โอ๊ยปวดจังเลย
เก็บภาพมาคราวสักครู่
ปวดมันจะตายไหมเนี่ย
นี่มันกัดที่นี่แล้วมันไปโผล่ที่ปากเลย
อันนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เหรอ
ปากเขาแบะอยู่ได้บ้าง
โอ๊ย
ปากดีปากดี
ปากแบะ
แบบดี
ปากดีจังเลยค่ะ
เอาช่วยไปนั่นน่ะ
งูกัดน้อง ประคอง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ได้โปรดจง
โถ่เฮ้ย
ช่วยเหลือ
สงสารงูเลยสิ
อย่าให้
กูแดกไปแล้ว
น้องตกเป็นเหยื่อโอ้ยให้ชีวิตยังเหลือ มีอยู่
เป็นไง
ช่วยด้วยโอ้ยหมอช่วยด้วย
ทำไมอ่ะ
ช่วยด้วย
หายเจ็บยัง
หมาจอกหมาจอก
หมอจ๋าหมอจ๋า
นั่นแหละรูปร่างคล้ายๆ
โอ้โห
รูปร่างคล้ายหมาเอ้ยหมอ
ที่ จะขอ
โอ้ย
เป็นหมอจำเป็น
ปวดจังเลย
เพราะว่าพี่เห็น น้องป่วย
พ่อหมอจ๋า
หมอจ๋าถูก
เมตตาด้วย ได้โปรดจงช่วย รับรู้
วันนี้พ่อหมอ ขอช่วยชีวิต
ปวดจังเลย
จึงช่วยดูดพิษ ของงู
พิษออกหมดแล้วใช่ไหมหมอ
ก็คงจะไม่มีแล้วล่ะ
โชคดีอะรอดตายแล้ว
โชคดี